สวัสดีครับพีเพนะครับผมพีเพจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้จริง พี่เจอข้อดีอะไรบ้างกับเจ้าตัว iQOO Z9X 5G มือถือสเปคจัดเต็มราคาสุดคุ้มจาก Vivo ตัวนี้ ซึ่งพี่ซื้อมากับราคา 4,390 บาทครับ บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริง CPU ให้มาเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 1 ครับ support คลื่น 5G กับแบต 6,000 fast charge 44 วัตต์ ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากกับหน้าจอ 120 Hz ครับ สีสันหน้าจอในการสู้แสงตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมาก พร้อมกับแรมตัวนี้8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุเริ่มต้นพีใช้คือ 118 กิกผมนี้ กับลำโพงคู่ปรับตัว Ultra Boost ถึง 300% ถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพมาก กันฝุ่นกันน้ำ IP64 โครงสร้างในการป้องกันการตกกระแทก ถือว่าจัดเต็มมาก พร้อมกับการสั่นโดยใช้ตัว AI ผมตัวนี้ พร้อมกล้องหลัง 50 ล้านให้เราเพียบพร้อม บอกเลยว่าตัวนี้พี่ใช้งานมาคือคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อ ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะเรียกว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ หรือว่าใครอยากได้เครื่องนี้ต่อจากพีก็สามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook PPay Official ได้นะครับ ซึ่งพีจะขอส่งต่อให้ราคา 4,390 บาทเลย พร้อมอุปกรณ์ครบกล่องมีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ แล้วก็แถมเคส ซึ่งมาจากโรงงาน อันนี้ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อย มาดูว่า เฮ้ย หลังจากพี่ใช้งานมา พี่เจอข้อดีอะไรบ้าง พี่ชอบคือในเรื่องของดีไซน์ครับ ดีไซน์ตัวนี้มันมีความแข็งแรงแล้วก็มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ คือเก็บ detail ในการฝาหลังตัวนี้คือมีความพรีเมียมและมีความหรูหราจริงครับนี่ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของตัว body มาก ซึ่ง body ให้มากับความบางของตัวเครื่อง 7.99 มิลลิเมตรพร้อมกับน้ำหนักที่บอกเลยว่าพอเหมาะพอควรมากกับน้ำหนัก 199 กรัมผมตัวนี้วัสดุฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งให้มาจัดเต็มมากด้านข้างตัวนี้มีปุ่มสแกนมือ สามารถทำการกดที่ปุ่ม power หรือว่าทำการแตะเพื่อสแกนตัวนี้สามารถทำการได้นะครับ นี่ ให้เรามาถือว่าสุดเจ๋งจริง พอร์ต Type C ในการ support ในการ fast charge ให้เรามาถึง 44 วัตต์ตัวนี้นะผม พร้อมรูหูฟัง 3.5 นะครับ ซึ่งดีไซน์ก็จะมีความสวยงามในการออกแบบตามแบบของแบรนด์ iQOO หรือว่าแบรนด์ของ Vivo นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับผม นี่ ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากของตัว body เป็นข้อดีที่พี่ใช้งานตัวนี้มานั่นแหละครับผมบอกเลยว่า work มาก มาพร้อมกับหน้าจอตัวนี้สีสันดีมากกับหน้าจอ 6.72 นิ้วครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาเป็นข้อดีพี่เจอเลยว่าอยากแชร์ประสบการณ์มากเพราะว่าหน้าจอสู้แสง 1,000 นิน กับความหนาแน่นของพิกเซลคือ 393 ppi ผมตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มสับคุณภาพมาก กับ refresh ตัวนี้คือ 120 Hz ครับ ถือว่าจัดเต็มมากครับ สีสันและก็ skin tone ตัวนี้เพียงพอมากครับ ปรับเป็นอัตรา rate มาตรฐาน 60 Hz หรือว่าปรับเป็นอัตรา refresh สูงเป็น 110 Hz หรือว่าปรับเป็น auto ตัวนี้สามารถปรับได้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ นี่ พี่ชอบมากกับตัวนี้ผมแล้วก็มีการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้แอปโคลนในการโคลนแอปพลิเคชันก็สามารถทำการโคลนได้นะครับ ปัจจุบันตัวนี้คือเป็น Android เวอร์ชัน15 นะผมตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก CPU เป็น Octa Core ความเร็วสูงคือ 2.2 GHz ครับ และเป็น CPU ที่มีความแบบใช้งานสถาปัตย์คือ 4 นาโนเมตรครับ ถือว่าในการจัดการความร้อนในการจัดการพลังงานตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ นี่แรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกบอกเลยว่าสุดยอดมากครับ นี่ครับ คือพี่ผมใช้งานมารุ่น base model มันเพียงพอมากครับ คุ้มมากกับงบ 4,390 บาทตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูผมว่าหน้าจอมันมีความ smooth สามารถแบ่งหน้าจอนะครับผมแล้วก็สามารถโคลนแอปได้ ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็ support เครือข่าย Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้สามารถ support นะครับในการเชื่อมต่อแล้วก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5.1 นะครับ ก็ถือว่าในการเชื่อมต่อบอกเลยว่าไม่ delay นะครับผมแล้วก็กล้องหน้าแบบเจาะรูให้มา 8 ล้านนะครับ ตัวนี้คือเพียงพอมากเลยครับ มาดูว่าเฮ้ยกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับตัว UI ซึ่งดีกรีมาจากตัว Vivo ครับนั้นบอกเลยว่า UI ของตัวนี้ใช้งานได้ง่าย มีหมวดกลางคืน มีภาพคนนี่ครับผมมีภาพถ่าย มีวิดีโอผมวิดีโอก็สามารถถ่ายเป็น 4K 30 frame rate ได้ แล้วก็เพิ่มเติมถ่าย 50 ล้านโพโนมาเอกสาร slow motion Time Lapse และหมวด Pro ตัวนี้บอกเลยว่าจบครบครับ และสีสัน skin tone ของรูปภาพ ตัวนี้ให้มาเจ๋งมากครับ skin tone ดีมากอ่ะ สีดีจริงครับ สีแดงก็ออกมาสมบูรณ์แบบ สีเขียวก็ออกมาสมบูรณ์แบบ ซึ่งพี่ใช้งานมา skin tone คือ the best จริงครับสำหรับตัว iQOO ครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าให้เรามาเพียงพอมากครับ ซึ่งพีอันนี้รู้สึกว้าวมาก แล้วก็มี AI สามารถทำการลบวัตถุหรือว่าการซ่อมแซมวัตถุได้ตัวนี้ให้เรามาถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งเป็น AI พื้นฐานมาจากตัว Vivo มีความลบ before after คือเนียบมาก ซึ่งตัว iQOO ลบวัตถุบอกเลยว่า work จริงครับ หลังจากพีไปสัมผัสมาตัวนี้ ลบวัตถุให้เรามาถือว่าสุดมาก แล้วก็มีฟังก์ชันในการแก้ไขเยอะแยะมากมายนะครับผมตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานได้เจ๋งจริงครับ กล้องหน้าผมตัวนี้ confirm เลยว่ากล้องหน้าสีสันดีมาก พี่รู้สึกว่ากล้องหน้า 8 ล้านคุณภาพดีจริงครับ ครับ กล้องหน้าสามารถทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอสำหรับตัว iQOO Z9X 5G ได้ คือ skin tone ดีมากผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาเรื่องสเปคกล้องหายห่วง ในงานวิดีโอก็ถือว่าหายห่วงครับ ตัวนี้ใช้งานมาจริงแบบไม่อวยเลยว่าคุ้มจริงครับ นี่สีสัน skin tone ต่างๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่า perfect จริงนะครับ ผมสับ CPU ผมตัวนี้ถ้ามุมมองนะผมจะขอพูดคุยในเรื่องการเล่นเกมครับ ซึ่งเล่นเกมดีมากงบ 4,390 บาท ให้มาคือ CPU Snapdragon 6 Gen 1 ซึ่งไม่มีผมราคานี้ไม่มีเลย ซึ่งหารุ่นอื่นมาเปรียบเทียบได้ยากมาก เพราะว่าเล่นเกมคือปรับสูงสุด ROV 60 เฟรมนิ่งมาก ตัวนี้ผม PUBG ปรับสูงสุดนิ่งมาก มี gyro ให้เราเรียบร้อย แล้วก็เกม Free Fire ปรับสูงสุดสบายหายห่วง เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดถือว่าลื่น ซึ่งเล่นเกมตัวนี้ในการจัดการพลังงานในการตัดต่อก็ถือว่าดีครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มเกินค่าตัวจริง หลังจากพีใช้งานมาเล่นเกมหายห่วงแล้วก็ support แอปพลิเคชันธนาคารตัวนี้สามารถ support ได้อย่างเพียงพอมาดูว่าลำโพงปรับเป็นสูงสุด 300% จะเป็นอย่างไรนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสตัวนี้เสียงดังฟังชัดมากครับ คุณภาพบอกเลยว่าให้มาเกินค่าตัวจริง อันนี้ไม่อวยนะ อันนี้รีวิวด้วยความจริงใจเลยว่าพี่ซื้อมาเองรีวิวเองแบรนด์ของ iQOO ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ P 100% นะครับ นี่มาดูว่าหน้าจอจะเป็นยังไงบ้างผมในการ support เปิดสูงสุดก็คือ 4K 60 เฟรมได้ ซึ่งให้มาจัดเต็มมากสีสันหน้าจอในการสู้แสงตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากครับ skin tone ให้เรามาถือว่าจัดเต็มมากสำหรับตัว iQOO Z9X นะครับ นี่คือสุดมากสีสันดีมากครับ เปิดไฟ 4K 60 เฟรม CPU มันแรงครับ มันเลยนิ่งจริงครับผมนี้สามารถทำการใช้งาน Multi Window หรือว่าทำการใช้งานในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ให้เรามาจบครบครับ ใช้งานโคตรง่ายเลยครับผมแยกหน้าจอแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันกับตัวนี้ให้เรามาถือว่าสุดจริงแล้วก็มีการใช้งาน Multi Window นะครับผมคือคู่โคตรสุดสุดมาก ใช้งานง่ายและ feeling บอกเลยว่าโคตรดีแสดงว่า iQOO ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มา บางครั้งอาจจะขึ้นราคา 5,000 6,000 นะครับ พี่ก็ไม่รับรองว่าราคาอาจจะขึ้นไหมแนะนำว่าเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปหรือว่าใครอยากได้ตัวนี้ต่อจากพี่ก็ติดต่อพี่ได้ที่เพจ PrePlay Official ได้นะครับผมตามที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ